ผู้หญิงคนนั้นเขาก็รู้ว่านนท์แต่งงานแล้ว เขาไม่น่าทำแบบนี้เลยนะคะ
ที่ผมทำไปอ่ะก็เพื่อโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานของผม
คนบางคนอะนะ เวลามันอยากได้อะไร มันไม่สนใจศีลธรรมหรือความถูกต้องหรอก แกยังมีพี่นะพี่จะไม่ให้ใครมารังแกแกได้ง่าย
วันนี้ใส่สูทซะหล่อเลยนะคะ จะไปงานอะไรเหรอคะ
งานเลี้ยงผู้ถือหุ้นของบริษัทอะ
อืมทำไมต้องไปด้วยล่ะคะ คุณเป็นพนักงานไม่ใช่ผู้บริหารนี่คะ
คุณจะให้ผมย่ำต๊อกอยู่กับที่หรือไง จะให้ผมเป็นพนักงานระดับล่างไปตลอดเลยหรือไง ผมก็อยากเติบโตเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ฉันก็แค่ไม่เคยเห็นคุณไปเลยนี่คะ หรือว่า คุณมีวี่แววที่จะได้เลื่อนตำแหน่งเหรอคะ
ก็ไม่แน่นะ ผมก็แอบหวังอยู่เหมือนกัน เพราะงั้น ผมต้องเอาใจเจ้านายให้มากๆ อย่างวันนี้เจ้านายก็ให้ผมไปดูแลลูกของเจ้านาย ผมก็ต้องไป
อืม แล้วลูกของเจ้านายนี่ ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้หญิง เห็นว่ากลับมาจากเมืองนอกด้วย ยังไม่ชินถนนหนทาง ก็เลยอยากให้ผมช่วยดูแล ผมสายแล้วอะต้องรีบไปก่อนนะ
อาหารร้านนี้นี่อร่อยกว่าเมืองนอกอีกนะคะ
เราหนีงานเลี้ยงมาแบบนี้ คุณฝนไม่กลัวคุณพ่อคุณฝนว่าหรอครับ
คุณพ่อไม่กล้าว่าหรอกค่ะไม่ต้องกลัว
นนท์ มาทำอะไรแถวนี้
อ้าวพี่กัน
ใครเหรอคะ
พี่กันรุ่นพี่ของผมเองครับ พี่กันครับ นี่คุณฝน ลูกสาวของเจ้านายผมครับ
ทำงานอะไรเหรอคะ ทำไมแต่งตัวแบบนี้ แต่งตัวเหมือนช่างเลย
ก็ผมเป็นช่างไงครับ แต่ไม่ใช่ช่างธรรมดานะเพราะผมเป็นเจ้าของบริษัท ผมไม่ค่อยรวยเท่าไหร่หรอกครับ แค่มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองแล้วก็มีเงินเที่ยวเมืองนอกด้วย
รถติดทุกวันน่าเบื่อจริง เดี๋ยวพี่รอตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปตามดีมาให้
อ้าว พี่กัน มาด้วยกันได้ยังไงคะเนี่ย
พี่เจอนนท์โดยบังเอิญอ่ะ นนท์ก็พาลูกสาวเจ้านายไปกินข้าวที่คาเฟ่มา
อ้าว ไหนคุณบอกว่า ไปงานเลี้ยงผู้ถือหุ้นไม่ใช่เหรอคะ
คือว่าคุณฝนเขาไม่ชอบบรรยากาศงานเลี้ยงอ่ะ เขาเลยชวนผมไปคาเฟ่ งั้นผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
พี่กันคะ ลูกสาวเจ้านายคนนั้นน่ะ สวยไหมคะ
สวย แต่น้อยกว่าน้องสาวพี่นะ
ทำไมดีมสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะ พี่กันว่า ดีมทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าคะ ทำไมนนท์เขาถึง
อย่าเพิ่งคิดมากเลย เรื่องแบบนี้มันต้องดูกันไปยาวๆ มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แต่ถ้ามีอะไรขึ้นมานะ พี่จะเป็นคนปกป้องแกเอง
มันคะ วันนี้ไปกินข้าวกับฝนนะ
เออผมคงไปไม่ได้ครับ ผมมีนัดกับดีม
บีมใครเหรอคะ
ภรรยาของผมเองครับ
เจอหน้ากันทุกวันนี้ ยังไม่พอใจอีกเหรอคะ ทำไมต้องนัด
คือ พอดีผมต้องพาดีมเขาไปเยี่ยมแม่ที่บ้านนะครับ
แหม น่าเสียดายจังเลยนะคะ วันนี้ฝนนัดพ่อมากินข้าวด้วย โอกาสแบบนี้ ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ที่พนักงานจะได้ร่วมโต๊ะกับเจ้าของบริษัท
นั่นสิครับ
ถ้าคุณไปกับฉันเนี่ย ฉันก็จะเสนอตำแหน่งผู้จัดการสาขาให้ ลองคิดดูดีๆนะคะ ระหว่างพาเมียไปเยี่ยมแม่ กลับไปกินข้าวกับลูกสาวเจ้าของบริษัทอย่างฉัน อันไหนจะเป็นผลดีกับคุณมากกว่ากัน
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้น ผมจะไปกินข้าวกับคุณ แต่ผมขอ โทรหาภรรยาผมก่อนนะครับ
ตกลงว่ายังไงดี ไหนบอกว่าจะไปกับนนท์ ทำไมถึงให้พี่มารับล่ะ
นนท์เขามาไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไมอยู่ถึงมาไม่ได้ ก็นัดกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาต้องไปกับคุณฝนค่ะ
อีกแล้วเหรอ พี่ว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ ไฟกับน้ำมันอยู่ใกล้กัน มันไม่ค่อยดีหรอก
ผู้หญิงคนนั้นเขาก็รู้ว่านนท์แต่งงานแล้ว เขาไม่น่าทำแบบนี้เลยนะคะ
คนบางคนอะนะ เวลามันอยากได้อะไร มันไม่สนใจศีลธรรมหรือความถูกต้องหรอก แกยังมีพี่นะ ต่อไปนี้ พี่จะไม่ให้ใครมารังแกแกได้ง่ายๆอีก
โอ้ย
ทำไมกลับดึกจังคะ แค่ไปกินข้าวไม่ใช่หรอ
ก็กินข้าวแล้วก็คุยงานต่อกับเจ้านายด้วยไง โธ่ดีม ที่ผมทำไปอ่ะก็เพื่อโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานของผม เรื่องแค่นี้คุณคงเข้าใจนะ ผมไม่อยากทะเลาะกับคุณแล้ว ผมเหนื่อยอ่ะผมไปอาบน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวค่ะ ฉันจะไปอยู่กับแม่สักสองสามวัน แม่ไม่ค่อยสบายอะค่ะ
ได้สิ ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันให้พี่กันมารับ คุณทำงานของคุณไปเถอะ
ก็ดีเหมือนกันงั้นผมไปอาบน้ำก่อนนะ นี่จ้ะ ยังไงก็ส่งข่าวมาบ้างนะ
ไปเถอะดีมเดี๋ยวแม่รอ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณฝน ที่คุณฝนบอกว่าอยากไปทะเล ผมพาไปได้แล้วนะครับ ไปตอนนี้เลยเหรอครับ ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปแวะทานข้าวร้านที่คุณฝนชอบกันก่อนแล้วค่อยออกเดินทางดีไหมครับ <laughs> ค้างคืนเลยเหรอครับ ได้สิครับ
นี่ค่ะ รางวัลที่คุณทำดีกับฉัน แล้วถ้าคุณหย่ากับเมีย แล้วมาคบกับฉัน คุณก็จะได้ตำแหน่งผู้จัดการสาขาด้วย
นนท์
ดีม มาที่นี่ยังไงอ่ะไหนคุณบอกว่าจะไปเยี่ยมแม่ที่บ้านไง
ก็ถ้าไม่บอกแบบนั้น พวกเราก็ไม่รู้สิว่าคุณนอกใจดี
ผมนอกใจตอนไหน
ก็ที่ทำอยู่นี่ไง แอบนัดเจอผู้หญิงคนอื่น แล้วก็จะไปนอนค้างคืนกันที่ทะเล อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ว่าไม่มีอะไรกัน
ดีม นี่คุณกำลังดูถูกผมอยู่นะถ้าคุณไม่เชื่อใจผมแบบนี้เราก็หย่ากันไปเลย
ดีค่ะ แล้วคุณก็มาแต่งงานกับฉัน พร้อมกับตำแหน่งผู้จัดการสาขาคนใหม่
ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ คุณคงไม่รู้ใช่ไหม ว่าผมกับพ่อคุณกำลังดีลธุรกิจกัน
ช่างกระจอกอย่างแกเหรอ
ผมบอกกับพ่อคุณว่าผมจะยกเลิกสัญญาทั้งหมด แต่ก็มีข้อเสนอให้เขานะ ว่าถ้าเขากล้าส่งลูกสาวที่ชอบแย่งผัวชาวบ้านอย่างคุณกลับไปอยู่เมืองนอกได้ ผมจะไม่ยกเลิกสัญญา แต่เขาก็ตกลงซะด้วย
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
ก็โทรไปถามพ่อคุณดูสิ ส่วนแกไอ้นนท์ ฉันบอกกับพ่อคุณฝนเขาด้วย ว่าให้ไล่แกออกจากบริษัท แล้วเขาก็ตกลงเหมือนกัน
คิดดีๆนะพี่กัน ถ้าผมตกงานน้องสาวพี่ก็จะลำบาก
ไม่ลำบากหรอกค่ะ เพราะว่าฉันจะฟ้องหย่าคุณ
ห่วงตัวเองเถอะไอ้นนท์ตอนนี้แกตกงานแล้ว ส่วนผู้หญิงคนนี้ ก็กำลังจะถูกส่งกลับไปอยู่เมืองนอก แกหมดอนาคตแล้วแหละ ไปดิ
ผู้หญิงที่แย่งแฟนคนอื่นไม่มีอะไรให้น่าภาคภูมิใจ ผู้ชายที่นอกใจแฟนตัวเอง ก็ไม่มีคุณค่าอะไรให้เสียดายเช่นกัน
ห้าสี่สามสอง
นนท์คะ
โอ้ย
เทหมดเลย นางเอกกูเซ็กซี่เมื่อกี้หายไปไหนวะ
วันก่อนก็ประตูดีวันนี้
ไอ้ฝนจะเอาเบื้องหลังทุกอันไม่ได้นะฝนนะ